เวทีอภิปรายปรีดี พนมยงค์กับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์จัดขึ้นโดยวิทยาลัยนานาชาติปรีดี พนมยงค์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีการอภิปรายถึงเสรีภาพและบทบาททางการเมืองของธรรมศาสตร์ตั้งแต่ศาสตราจารย์ปรีดี พนมยงค์สถาปนามหาวิทยาลัยขึ้นมา โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธำรงศักดิ์เพชรเลิศอนันต์อาจารย์ประจำวิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิตเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์ปรีดีได้สอนให้กับบัณฑิตคือการทำหน้าที่เผยแพร่ประชาธิปไตยไปยังประชาชนและสอนให้ประชาชนใช้สิทธิ์ใช้เสียงของตัวเองในทางที่ถูกต้องเพื่อช่วยให้ประชาชนเข้าถึงความเป็นประชาธิปไตยมากยิ่งขึ้นโดยสิ่งที่อาจารย์ปรีดีให้ความสำคัญในการอบรมนักศึกษามาโดยตลอดก็คือสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคจึงสถาปนามหาวิทยาลัยวิชาการขออภัยครับมหาวิทยาลัยวิชาธรรมศาสตร์และการเมืองขึ้นมาเพื่อผลิตบุคลากรรองรับกับการเมืองในระบอบประชาธิปไตยโดยเห็นว่าชีวิตนักศึกษาทุกคนไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงปัญหาการเมืองได้ ขณะที่อาจารย์พนัสทัศนียานนท์ อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์ก็เห็นนะครับว่าการที่ธรรมศาสตร์ห้ามใช้พื้นที่มหาวิทยาลัยจัดกิจกรรมเรื่องมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยอ้างว่าเป็นสถานที่ราชการนั้นต้องพิจารณาว่าธรรมศาสตร์เข้าข่ายการเป็นสถานที่ราชการหรือไม่หรือว่ามีส่วนเป็นพื้นที่สาธารณะขณะที่การแสดงความคิดเห็นตามเสรีภาพทางวิชาการก็เป็นสิ่งที่รัฐธรรมนูญรองรับซึ่งตอนที่มีการสถาปนามหาวิทยาลัยอาจารย์ปรีดีก็ได้พูดถึงเสรีภาพทางการศึกษาซึ่งมีความหมายเดียวกับคำว่าเสรีภาพทางวิชาการในปัจจุบันและในอดีตหลังยุคอาจารย์ปรีดีพลโทสวัสดิ์สสวัสดิ ขออภัยครับพลโทสวัสดิ์สสวัสดิเกียรตินะครับได้ทำหน้าที่รักษาการอธิการบดีก็เคยสั่งห้ามนักศึกษาเล่นการเมืองซึ่งคล้ายกับสิ่งที่เกิดขึ้นในธรรมศาสตร์ขณะนี้ อาจารย์พนัสยังมองอีกนะครับว่ามติกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยแสดงว่าเสรีภาพในธรรมศาสตร์มีข้อจำกัดเพราะข้อเสนอเกี่ยวกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง กำลังเป็นเรื่องท้าทายสังคมว่าจะดำเนินการเรื่องนี้อย่างไรต่อไปซึ่งอาจารย์พนัสกล่าวว่ารู้สึกภูมิใจที่เรื่องนี้เริ่มต้นที่ธรรมศาสตร์และทำให้เห็นว่าคณะนิติศาสตร์ยังมีคนที่ไม่สูญสิ้นความเป็นธรรมศาสตร์
ของ มหาวิทยาลัยที่อธิการบดีประกาศมาเมื่อวาน ก็แสดงเห็นว่าเสรีภาพมีข้อจำกัด นะคือเสรีภาพมีทุกตารางนิ้วในเรื่องอื่นทุกเรื่อง ยกเว้นเรื่องเดียว คือเรื่องเลขสามตัวนั้นเท่านั้นเอง นะเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นหลักกฎหมายซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นประเด็นขึ้นไปสู่ ศาลรัฐธรรมนูญ ให้เป็นคนชี้ขาดหรือไปสู่กรรมการสิทธิมนุษยชน ให้ชี้ว่าเออขอบเขตตรงนี้ควรจะมีแค่ไหนเพียงใดหรือไม่ และเรื่องเรื่องนี้ จะสามารถนำมาพูดกันได้แค่ไหนเพียงใด ผมคิดว่านี่เป็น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 ประเด็นซึ่งท้าทายไม่ใช่เฉพาะที่ธรรมศาสตร์ท้าทายสังคมไทยและท้าทายคนไทยเราทั้งชาติ ว่าเราจะมองประเด็นเรื่องนี้กันแล้วจะอย่างไรต่อไป แต่อย่างน้อยที่สุด จุดเริ่มต้นมันก็เกิดณที่ธรรมศาสตร์นี้ ซึ่ง อาจารย์กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะเป็นคนจุดประกายเรื่องนี้ขึ้นมา ผมในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าคณะนิติศาสตร์ ผมเรียนว่าผมภูมิใจนะ ที่อย่างน้อยสุดนะ คณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์ ก็ยังไม่เคย เรียกว่า ไม่เคยสูญสิ้น ความเป็นธรรมศาสตร์ที่ท่านอาจารย์ปรีดี ได้มอบไว้ให้แก่พวกเรามาจนถึงทุกวัน
ด้านรองศาสตราจารย์เกษียณเตชะพีระ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ตอบโต้ข้อความใน เฟซบุ๊ก ของนายแพทย์ตุลสิทธิสมวงศ์โดยยกประกาศคณะราษฎรฉบับที่หนึ่งมาอธิบายว่าในอดีตที่ประชาชนไม่เข้าใจเรื่องการเมืองการปกครองเพราะขาดการศึกษาอาจารย์ปรีดีจึงสถาปนาธรรมศาสตร์ขึ้นมาเพื่อทำให้ประชาชนเข้าใจการเมืองการปกครอง อาจารย์เกษียณเห็นว่าก่อนและหลังการปกครองสิ่งที่เปลี่ยนไปไม่ใช่ความรู้สึกต่อสถาบันแต่เป็นการที่ราษฎรมีสิทธิ์มีเสียงต่อประเทศมากยิ่งขึ้นและอำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนส่วนการปกครองที่เป็นอยู่นี้ขอเรียกว่าเป็นการปกครองแบบสองนคราประชาธิปไตยที่โครงสร้างการปกครองเป็นประชาธิปไตยแต่ประชาชนส่วนหนึ่งยังอยู่ในระบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์
ถ้าคุณคิดคือโอเคเรามีโครงสร้างประชาธิปไตยแต่ถ้าคุณยังคิดเหมือนหัวคุณยังยังอยู่ในระบอบสมบูรณ์นะครับ คุณได้ยินคนวิจารณ์สถาบันกษัตริย์ คุณโกรธทันทีเลยเพราะคุณรู้สึกว่าในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์เนี่ย สถาบันกษัตริย์เป็นสิ่งที่วิจารณ์ไม่ได้ คุณไม่สามารถแยกระหว่างวิจารณ์กับดูหมิ่นหมิ่นประมาทอาฆาตมาตร้ายได้เพราะคุณยังคิดถึงสถาบันกษัตริย์ราวกับอยู่ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ อันนี้จึงทำให้มสามเลขเนี่ยนะครับ ก่อปัญหามากเลย เพราะผู้คนจำนวนมากซึ่งผมคิดว่าเขามีจิตเจตนาดีนะแต่วิธีคิดเขาเนี่ยเขาคิดเหมือนกับเขาอยู่ในระบอบสมบูรณ์ดังนั้นทันทีที่เขาได้ยินคนใช้สิทธิ์ ตามโครงสร้างการเมืองในระบอบประชาธิปไตยเขารู้สึกเคืองทันที
การเสวนาในครั้งนี้เป็นการเสวนาทางวิชาการครั้งแรกนะครับภายในพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่แม้ไม่เกี่ยวข้องกับประเด็นมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง โดยตรงแต่ก็มีผู้ที่สนใจในประเด็นมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง และเสรีภาพทางวิชาการในพื้นที่มหาวิทยาลัยเข้าร่วมรับฟังเป็นจำนวนมากครับ